แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 181
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ข้อ 3 แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อ 1 3 คูณ 2,548 วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง 2,548 ตัวคูณ 3 ใส่เครื่องหมายคูณ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ต่อไปนำ 3 คูณ 8 เป็น 24 ใส่ 4 ทด 2 นำ 3 คูณ 4 เป็น 12 ทดอีก 2 12 แล้ว 13 14 ใส่ 4 ทด 1 3 คูณ 5 เป็น 15 ทดอีก 1 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 3 คูณ 2 เป็น 6 ทดอีก 1 เป็น 7 ได้ 7,644 ข้อ 1 ตอบ 7,644 ข้อ 2 4,992 คูณ 5 วิธีทำตัวตั้ง 4,992 ตัวคูณ 5 ใส่เครื่องหมายคูณ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น นำ 5 คูณ 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 5 คูณ 9 เป็น 45 ทดอีก 1 เป็น 46 ใส่ 6 ทด 4 5 คูณ 9 เป็น 45 ทดอีก 4 45 แล้ว 46 47 48 49 ใส่ 9 ทด 4 5 คูณ 4 เป็น 20 ทดอีก 4 เป็น 24 ได้ 24,960 ข้อ 2 ตอบ 24,960 ข้อ 3 6 คูณ 1,875 วิธีทำตัวตั้ง 1,875 ตัวคูณ 6 นำ 6 คูณ 5 เป็น 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 7 เป็น 42 ทดอีก 3 42 แล้ว 43 44 45 ใส่ 5 ทด 4 6 คูณ 8 เป็น 48 ทดอีก 4 48 แล้ว 49 50 51 52 ใส่ 2 ทด 5 6 คูณ 1 เป็น 6 ทดอีก 5 6 แล้ว 7 8 9 10 11 ใส่ 11 ข้อ 3 ได้ 11,250 ข้อ 3 ตอบ 11,250 ข้อ 4 3,251 คูณ 8 วิธีทำตัวตั้ง 3,251 คูณด้วย 8 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 5 เป็น 40 ใส่ 0 ทด 4 8 คูณ 2 เป็น 16 ทดอีก 4 16 แล้ว 17 18 19 20 ใส่ 0 ทด 2 8 คูณ 3 เป็น 24 ทดอีก 2 24 แล้ว 25 26 26 ข้อ 4 ได้ 26,800 ข้อ 4 ตอบ 26,800 ข้อ 5 7,180 คูณ 4 วิธีทำตัวตั้ง 7,180 ตัวคูณ 4 นำ 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 8 เป็น 32 ใส่ 2 ทด 3 4 คูณ 1 เป็น 4 ทดอีก 3 4 แล้ว 5 6 7 ต่อไป 4 คูณ 7 เป็น 28 ข้อ 5 ได้ 28,720 ตอบ 28,720 ข้อ 6 8,232 คูณ 9 วิธีทำตัวตั้ง 8,232 ตัวคูณ 9 นำ 9 คูณ 2 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 9 คูณ 3 เป็น 27 ทดอีก 1 เป็น 28 ใส่ 8 ทด 2 9 คูณ 2 เป็น 18 ทดอีก 2 18 แล้ว 19 20 ใส่ 0 ทด 2 9 คูณ 8 เป็น 72 ทดอีก 2 72 แล้ว 73 74 ได้ 74,088 ข้อ 6 ตอบ 74,088
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 181